ก็ไม่ค่อยมีอะไรเล่าหรอกนะครับ แต่ก็อยากให้ไม่อยากให้เล่นกับพวกยาเสพติดอะไรนะครับ ถ้าใครอันนี้ก็อย่าไปเล่นนะครับบางทีเลิกได้ก็เลิกไปนะครับบางที ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ แถวเทคนิคแถวอะไรนะครับ ก็รู้ๆอยู่นะครับ ก็รู้ๆกันนะครับ บางทีก็รู้ว่าเป็นผมนะครับบางคนเขาเรียกปืนแถวลาด
ยาเสพติดนี่ของเสือเป็นไงเลิกขาดเลยไหม
ก็มันก็ไม่ขาดหรอกนะครับ ก็เล่นๆอยู่เรื่อยๆ
เล่นเล่นอยู่
ครับ ก็เล่นไปก็ไม่มีอะไรดีหรอกนะครับ
เราคิดจะเลิกมั้งไหมเนี่ยพวกพวกยาเสพติดพวกเหล้า ของมึนเมาทั้งหลายพวกนี้ จะเลิก
ก็ยังไม่คิดนะครับก็ครับก็
ไม่คิด ไปเรื่อยๆอืม
ครับ ไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นคนอีสานนะครับ เป็นคนชาวไร่ชาวนานะครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก ครับ ก็บางคนก็ ร่ำเรียนมามันก็ต่างๆกันนะครับ บางคนก็ แล้วก็เราเป็นลูกอีสานนะครับ บางทีเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ อาจจะมีสถาบันความรู้มากมายนะครับ ใครมีความรู้มากมายก็ ก็อย่าเสแลนกับผมมากนะครับ บางทีก็เบื่อๆเหมือนกันนะครับ ครับ ไม่ใช่วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับ กินเหล้าเมาก็หาเรื่องจับแล้วนะครับ อะไรก็หาเรื่องจับนะครับ ทีผมก็ไม่ค่อยอะไรนะครับ ถ้าพูดถึงหนักๆเลยนะครับ ถ้าเปิด ถ้าเปิดช่องเก้าดูหรืออะไรเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงพวก ถึงพูดถึงคนที่เขาเป็นโตนะครับ ที่ถึง นักการเมืองอะไรก็ได้นะครับ ที่โตๆนะครับ ลองเปิดช่องเก้าดูนะครับ ก็ ก็หาเรื่องมาทะเลาะด่ากันทุกวันนะครับ ก็ นะครับ แต่ก็ แต่ก็ไม่เห็นอะไรนะครับ
อืม
แต่พวกเรา
ไปนอนนะเดี๋ยวไปรถนะลูกเนาะ
ชาวไร่ชาวนาก็ ก็อย่างนี้แหละนะครับ ก็บางทีก็
นี่อาหาร ของเด็กน้อย
ก็ชาวไร่ชาวนาก็ไม่มีอะไร
อาหารของผู้ใหญ่
ก็เสียภาษีไปนะครับ บางที
นี่ครับอาหารของผู้ใหญ่
ก็เสียภาษีไปให้ คนทุกๆคนนะครับ ที่รับราชการนะครับ ก็เก็บภาษีจากประชาชนนี่แหละนะครับ เก็บภาษีจากชาวไร่ชาวนาบ้างนะครับ กับ สถาบันการค้าบ้างอะไรบ้างหลายๆนะครับ
แล้ว อย่างเราเราเรา ประพฤติตัวอย่างนี้เราเหมือนขยะไหมไม่มีใครต้องการ
ก็ ก็เราก็ยังไม่ได้เบียดเบียนใครมากนะครับ ก็
อืม
ก็ยอมรับว่าไม่ได้เบียดเบียนนะครับ ผม
มี
ซื้อเหล้าก็เสียภาษีนะครับนี่
สมมติถ้าสมมติว่า มันหมดแล้วเนี่ยเงินมันหมดอ่ะไม่มีเงินไปซื้อเหล้าทำไงเขาเนี่ย
ก็
มีไปลักขโมยบ้างไหม
ก็ไม่มีหรอกครับ ก็ไม่ใช่
ไม่มีนะ
ผมไม่ค่อยเป็นคนลักขโมยนะครับ
ไม่ใช่เป็นนิสัยอย่างนั้นนะ
ก็
แต่มีไปขอเขาไหม
ก็มีบ้างนะครับบางที
ขอยืมขออะไรบ้าง
แบบแบบพี่ขอข้าวกินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออขอข้าวกิน
แต่ก็ยังดีกว่าไปลักขโมย
เหรอ
เพราะว่ามันเวอร์นะครับ
แล้วไอ้โกหกล่ะ เหมือนกับไปไปเหมือนกับไปหลอกเขาเนี่ยไปพูดคุย
ก็บางทีก็ โกหกเอาของเขาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็บางทีก็ถ้าหิวข้าวก็บอกพี่ขอข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ไปบอก อะไรก็หิวข้าวก็บอกขอข้าวกินแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้ ไปโกหกอะไรเขานะครับ ก็บอกว่าหิวบอกแค่หิวนะครับ แค่นั้นแหละ ก็คนไทยด้วยกันนะครับ บางทีเราคนไทยด้วยกันบางคนเขาก็มีน้ำใจนะครับ บางคนไม่มีน้ำใจก็เรื่องของมันนะครับ
ครับ
เพราะมันอาจจะเป็นคนถอยกว่าเราก็ได้นะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมก็ดูนะ ก็ไม่รู้จะ ให้ข้อสรุปอย่างไรบ้างนะเราต้องดูเอง ซึ่งชีวิตของแต่ละคนก็มีความแตกต่างชีวิตของเสือก็ เป็นแบบฉบับของเสือของผมก็ ตอนนี้นะมีภาระต้องอยู่กับลูกน้อย ลูกน้อยก็ไม่ค่อยสบาย ลูกน้อยก็นอนดึกด้วยนะฮะตีหนึ่งยังไม่ยอมนอนเนี่ยนี่ต้อง อยากจะหาที่นอนอีกนะฮะ ผมก็ต้องมาพูดคุยนะฮะให้กำลังใจกับเสือ ด้วย และมาบันทึกรายการเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังด้วย นะครับ เขาบอกว่า เราต้องแบ่งเวลานะเวลาส่วนตัวแล้วก็ให้กับประโยชน์ส่วนรวมด้วย นะครับ ส่วนตัวก็ต้องดูแลลูกนะฮะ ต้องดูแลลูกให้ดีที่สุด
มันดูช้าง
นะแต่ลูกก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องมีภาระ เพื่อคนอื่นด้วยนะครับ
ช้าง
ก็ไปด้วยกัน
เดิน ช้าง
ก็ให้เสือดู
ช้างเดิน
เป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่าง
ช้างเดิน
ว่าชีวิตของเราครับ
ช้างเดินพ่อดูช้างเดินอ่ะ
ได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้างหรือเปล่า
พ่อ ดูช้างเดิน
หรือมัวแต่หาความสุขให้คนเข้าใจเราแล้วก็
ดูช้างเดิน
นะครับ เพลิดเพลินสนุกสนาน นะโดยมีเครื่องดื่ม ชูกำลัง <laughs> ไป
วิกกี้เหล้าขาว
คนอื่นเขาจะเป็นยังไงเราเคยคิดถึงบ้างไหมอาจจะคิดเหมือนกันนะแต่ อย่างพ่อแม่ก็แก่แล้วนะ พ่อแม่ก็ หาไม่ได้แล้วนะแต่เมียหาได้นะ แต่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดชีวิตเรา เราโอกาสดีมากที่เสือได้มีโอกาสอยู่กับพ่อกับแม่ได้ดูแลปฏิบัติรับใช้ นะเป็น ก็เรียกเป็นโอกาสที่ได้สะสมบุญเสบียงบุญมากกว่าคนอื่น นะแต่เราก็อาจพลาดโอกาส เราอาจจะคิดไม่ได้นะ <coughs> ก็เพราะว่าการกระทำของเรา บาปที่เราทำ มันเหมือน มีมารมาผจญ มีเจ้ากรรมนายเวรนะ มาคอยฉุดคอยดึงนะ เราจะดีแล้วก็ดึงให้เราลงต่ำ หรือเป็นผลพวงจาก การที่เรามีส่วน ในการทำลายชีวิตของมนุษย์นะ มนุษย์ไม่ได้ไปไหนหรอกวิญญาณก็ยังอยู่นะเนี่ยอาจจะนั่งฟังอยู่ นะคอย คอยดูความ ความเป็นไป ของชีวิตนะฮะ เราต้องอโหสิกรรมให้เขา เราต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราไม่งั้นก็ไม่ได้ไปผุดได้เกิด มันก็ต้องจองเวรจองกรรมกันอยู่อย่างนี้ทำให้ชีวิตเราไปไม่ถึงไหนนะ
ครับ
อ่า ตอนนี้ก็ให้ฝากถึงเจ้ากรรมนายเวร ถึงสิ่งมีชีวิตวิญญาณต่างๆที่เราได้เคยทำทั้งโดยตั้งใจไม่ตั้งใจ ทั้งโดยประมาทต่อชีวิตคงจะมีหลายชีวิตเหมือนกันที่เราได้ พาชีวิตเข้าไปอ่ะ
ครับก็
ตอนนี้ก็ฝาก ขออโหสิกรรมซะนะ
ครับก็ขอฝากกับหลายชีวิตนะครับที่ ผมเคยล่วงเกินก็บางทีก็ หลายครั้งนะครับที่ผมเป็นเจ้าพ่อนะครับเป็นนักเลงใหญ่นะครับหากผมเคยทำร้ายใครนะครับ หรือผมเคยไป ทำร้ายใครก็ ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ไม่ใช่ใครหรอกนะครับก็เป็น คนอีสานนี่แหละนะครับเป็นคนที่ไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มีแบ็คหนุนอยู่หรอกนะครับก็ใหญ่โตนิดนึงนะครับ ก็หากผมเคยทำร้ายใครก็นะครับหรือเคยไปล่วงเกินต่อใครก็อโหสิกรรมให้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไม่อยากจะทำใครนะครับ